สอง โอ้ฮัลโหลสวัสดีวันนี้จะมาเล่น เกม Minecraft ใน map เพื่อนนะไม่ใช่ map กูเป็น map เพื่อนนะครับ เออวันนี้มีแขกรับเชิญครับมีหลายตัวด้วย นี่นี่ใครเนี่ยที่ครับออก แนะนำตัวหน่อยครับ อ้าว เออไล่เอออีกคนอยู่ไหนวะมัน เปิดคลิปสอบเปิดครับ โอเคไปดูแบบว่าทำอะไรอยู่ อ๋ออยู่ไหน อยู่หลังตู้เหรอ โอเคนี่ก็คือบ้านของทุกคนครับนี่คือบ้านไอ้เจ้ามนครับ และมนอยู่ไหน ไม่ <laughs> ต้องถามครับ นั่นน่ะกำลังเดิน เออให้เจ้าของเปิดไปถือดาบมาเลยเออ เสียตีสิครับ เปิดเปิดเข้าไปครับ เฮ้ยไอตัวนั้นน่ะมานี่ดิ นี่ครับในกล่องมีอะไรบ้างไม่ต้องสงสัย ข้างบนก็เป็นบล็อกบล็อกเพชรครับ เออแล้วแล้วบ้านนู้นบ้านใครบ้านผีใช่ไหมครับผมจะได้ไม่ต้องรีวิวครับ เออเอ้ยเมื่อกี้เห็นซอมบี้ตกลงมาจากท้องฟ้า เออไม่ต้องสนใจบ้านนี้ครับบ้านนี้มีแต่ของว่างเปล่าไปดูบ้านผม อืมสร้างเองนะครับ สร้างเองเหรอวะ นี่คือบ้านผมสร้างเองนะครับ อันนี้บ้านผมสร้างเองนะครับ ไม่อยากพูดทับกัน โอเคเอาเดี๋ยวลอง อันนี้คือชิงฉาที่ไม่ใช่ชิงฉานะครับ อันนี้คือฟาร์มสัตว์นะครับอันนี้อันนี้อันอันอันนี้อันนี้ปลดล็อกจาก อันนี้สร้างจริงนะครับอันนี้สร้างจริงนะครับ อันนี้คือบ้านเพื่อนผมที่เขาสร้างเองครับช่างมันเถอะครับ ไม่ <laughs> หัวร้อนแล้ว อันนี้คือคอกม้านะครับ ส่วนฝั่งนู้นคือ บีคอนและก็โตเอนชานครับโอเคไปไปฝั่งนู้นกันบ้างครับ อันนี้คือเออเขาเรียกว่าเตาเผาออโต้ปะ แต่แต่ไม่ โอเคแล้วลูกนี้นะครับเบมีบีคอนบีคอนเพชรนะครับบีคอนเพชรโง่นะครับ มันก็ไม่โง่นะครับมันก็ดี นี่คือกล่องยา เอ้ยเขาไม่เรียกว่าเตาเผาเลยเขาเรียกกล่องเผาเลยนะ อันนี้คือ ซีนะ รีเวเจอร์ โดนโดนะดี นี่คือ อันนี้คือฟาร์มมีฟาร์มข้าวฟาร์มเอ่อ potato แล้วก็ฟาร์มอะไรก็ไม่รู้ครับ นี่คืออ้อยที่ อันนี้คือเตา potato นะ ให้คุณฟังผมไหมเนี่ยผม บอกเรื่องของกูอีกอะ เกไปเอ่อ สำรวจดีเอ็นนะ ไปดูในดีเอ็นกันนะครับ โอ้ย เดี๋ยวไป เออผมโดนผมโดนเออมันจะมีสองทางให้ไปครับทางนู้นก็ไม่ต้องไปครับมันเป็นแค่หมู่บ้านโง่ๆครับเราไม่ต้องสำรวจครับ เราไป enjoy ที่นู่นกันดีกว่าครับ เราไป สำรวจ ดี เอ็น กันดีกว่าครับโอ้ บอกเลยโรนัลโดโอ้ยแล้วทำไมกดจอยไปไม่ค่อยได้วะ เฮ้ยทำไรอ่ะ กิน กินกริมิเชคแล้วอ้วกแตกเลย <laughs> โอเคโอเคโอเคเข้าใจ ไป <laughs> อันนี้อะไรอะไรอะไรเออแต่หน้าจอ โอ้ อันนั้นไม่เรียกว่าเออหน้านั้นเรียกว่าสด เออมันเล่นเอา อันอันนี้เขาเรียกตั้งใจเอาเอาไม้ไปจอโจด โอเคครับไปสำรวจใน ดี เอ็น ครับเราจะกระโดดซิ่งวีน้ำ โอเคโรนด่วนซูเราไปทางนู้นกันดีกว่านะแม่จ๋า เราจะกระโดดไปแบบว่าชายตา ไม่นะเพื่อนผมไม่ชอบ คนอีสานแกไม่ชอบแน่ มีเพื่อนผมไปแล้วหนึ่งเหลือคนหนึ่งเดียว ทีพีมาเพื่อน อ้าวให้กูรีวิวคน ทิ้งกูอย่างนี้เหรอ เอาทีพีมา กูอยู่คน อันนี้คือฟาร์ม Enderman ที่เป็นคนอีสานนะครับ บ้าเอานี่พูด เดี๋ยวกูเหม็นน่ะ ยามบอย ถามว่าไมเวลผมเจ็ดสิบสองครับฟาร์มมาจน มีขี้แตกขี้แตนนะ ฟาร์มขยันทุกวันครับ ตอนนี้เพื่อนผมหายไปสี่ตัวนะครับ โอเคฟาร์มมีแค่นี้นะครับไม่มีอะไรอีกแล้วได้เวลาซิงวีนาว ไปครับไม่ต้องสนใจครับเพราะผมจะตายเพราะอะไรครับ เออ ทำตัวอะไรล่ะมึงหายเป็นตัวครับ เออเท่านี้ก็มีแค่นี้ครับไม่มีอะไรที่ต้องรีวิวครับส่วนฟาร์มนั่นก็ช่างมันนะเพราะว่า หัวโกรนไปแล้วล้านไปเลย ตรงนั้นก็เป็นสึนามินะครับสึนามิเอ้ยโดนลูก สึนามิตรงนี้เออไม่เข้าใจว่าเป็นเพราะอะไร <laughs> โม้เลยนะครับ อันนี้คือของทุกอย่างที่ฟาร์มมาครับ อ่าเอ้ยเอ้ยคุณคุณคุณมนครับ ขอขอสาธิตขอสาธิตเอ่ออนุหน่อยครับขึ้นมาหน่อยครับ คนดูเขาอยากรู้ว่ามันแรงแค่ไหน อันนี้คือตัวเอนชานครับ เออคุณมนมานี่ครับ ปลาแซลมอนกำลังว่ายน้ำมันเต็มอยู่ มาครับ โอเคครับเขาอาเขาอ่าลองของเขานะครับ ของแรงเท่านั้น ไหนลองยิงเขาดิ เออลดไปแค่หนึ่งหัวใจครึ่ง ไม่เหมือนพวกเราจะแข็งแรงนะพวกเราเป็นใจชาตรีเนาะ แล้วนี่คือเหตุ นี่คือสิ่งที่ได้จากการเล่น Minecraft มาเออ เกินร้อยวันนะไม่ง่าย นี่คือสิ่งที่ได้นะครับพวกเรากลายเป็นชาย เออนั้นโม โอเคครับไม่ต้องสนใจแล้วมันโม้ครับ ท่านผู้ชมคงจะแบบไม่เนี่ยมุกเก่าๆเลย เออพูดพูดเรื่องจริงในความคิดใช่ไหม โอ้ยังก็ไม่บอก โอเคครับคลิปนี้ก็มีแค่เท่านี้ครับไม่มีอะไรมากมายเดี๋ยวเดี๋ยวจะยาว ขี้เกียจไปตัดคลิป <laughs> ไม่ไม่ครับพยายามเอานะครับเพราะว่าแค่นี้ผมก็รู้สึกว่าผมไม่เคยเล่น Minecraft นานมาขนาดนี้แบบว่าสร้างนู่นสร้างนี่ถ้าไม่มีเพื่อน อันนั้นคือทางแนะนำอะโอเคครับก็สำสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับ ไม่มีอะไรแล้วครับเออบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับเจอกันหน้าบ๊ายบายบ๊ายบาย